วิธีเปลี่ยนลูกปืนนะครับ Begode Extreme ใช้เบอร์ 6012 RS นะครับ จะมีฝายางปิดทั้งสองด้านแบบนี้ อันนี้ ถ้าเราส่งกลับไปที่ร้านนะ ช่างเขาก็จะไม่ค่อยสนใจอะไร เขางัดของเราเป็นรอย เป็นรอยหมดเลย แล้วก็ผมเคยส่งไปเคลม เขาก็เปลี่ยนลูกปืนให้ข้างเดียว เพราะอีกข้างหนึ่งมันติดสาย เขาก็ใช้วิธีอัดจาระบีมา เนี่ย เดี๋ยวผมแกะดูแล้ว ลูกนี้เขาเปลี่ยนมาให้ลื่นอยู่ ลูกนี้อัดจาระบีมา นี่ดู นี่เป็นร่องรอยการงัดของเขา แต่ดูของผมเปลี่ยนเอง อีกข้างนี้คือข้างที่มันติดสายอยู่ แล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนมา ไม่มีรอยงัดนะครับ ไม่มีรอยงัดเลย นี่กริบครับใหม่เลย แต่ว่า ถอดไม่ยากนะถ้าสังเกตนิดนึงก็คือ ด้านเนี้ยมันจะมียางซีลยางกันน้ำเข้าอยู่ เราแค่ หา อุปกรณ์นะครับ แทงเข้าไปด้านเนี้ย ดันยางเข้าไปนิดนึงแล้วค่อยๆเคาะออกเบาๆ ก็ดูดละ หรือไม่ใช้ตัวดูดมาดูดจากตรงนี้ลงไป ก็ออกเหมือนกัน แต่ว่าผมใช้วิธีเคาะนะ แล้วก็ใช้ผ้ารอง ไม่มีรอย ไม่มีรอยเลย แต่ผมคิดว่า ส่งไปที่ร้านนะ ร้านใช้วิธีงัดนี่ครับ รอยงัด เป็นรอยที่อลูมิเนียมตรงนี้เต็มเลย ขอบๆเนี่ยเป็นรอยหมดเลยเดี๋ยวให้ดูเห็นไหมฮะ เป็นรอย เป็นรอย เบอร์ 6012 นะครับ เปลี่ยนไม่ยาก ถอดน็อตเยอะนิดนึง ดูอันนี้ ดูที่ผมถอดเอง นี่ กริปครับ ไม่มีรอยเลย ไม่มีรอยเลยนะครับ เนี่ย เอาไล่แสงให้ดูละ ก็ใครที่สนใจจะเปลี่ยนนะ ก็เบอร์ 6012 RS นะครับ ก็จะเป็นฝายางทั้งสองข้าง เปลี่ยนไม่ยากครับ บอกกันน้ำ แล้วก็ตรงนี้อีกอย่างหนึ่ง ส่งไปถ้าไปทำที่ร้าน เขาจะไม่ได้ใส่ใจในการซีลให้เรา ตรงนี้จะเป็นร่องนะครับ เป็นร่องเล็กๆเนี่ย เราเอาซิลิโคน ป้ายลงไปบางๆ ก็จะกันน้ำ ผมใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ได้ เป็นซิลิโคนประเภทที่ใช้เป็นประเก็น ของเครื่องยนต์นะครับ ก็มันจะไม่ติดแน่นมาก แต่ว่ามันก็จะทำให้ สามารถที่จะป้องกันน้ำเข้าได้นะ อันนี้ส่งไปที่ร้านกลับมาแล้วเขาก็ไม่ได้ทาประเก็น ทำอะไรให้ เขาก็ประกอบเลย แล้วเปลี่ยนมาแค่ ข้างเดียว ส่งกลับมาปุ๊บ ผมเสียค่าส่งไปกลับก็ประมาณ1,000 กว่าบาท ขาส่งไปนี่400แต่ขากลับส่งกลับนี่600กว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมมันแพงขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เสียไป1,000 กว่า ผมซื้อลูกปืนไปตัวนี้เป็นของ ญี่ปุ่น 6012 ลูกละ400กว่าบาท ถ้าในเน็ตนี่ก็ลูกละประมาณ200กว่าบาทนะ ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่ง แต่ตัวนี้ก็แพงกว่าหน่อย แต่เขาบอกว่าของญี่ปุ่น ไม่รู้ญี่ปุ่นจริงหรือเปล่านะ ซื้อจากร้านอะไหล่ยนต์นะครับ Made in Japan ฮะนี่ของญี่ปุ่น ชัดเจนมีของจีนฮะราคา100กว่าบาท ก็ไป <laughs> ก็เอาเปลี่ยนของจีนก็ได้ แต่ผมเปลี่ยนเป็นของญี่ปุ่นแล้วกันเนาะ ก็น่าจะโอเคกว่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ยางตรงนี้มีซีลยางกันน้ำเข้าแกนในตรงนี้นะครับ ต้องระวังหน่อย เห็นไหมเอ่ยนี่มีซีลยางอยู่ ก็ต้องระมัดระวังพวกนี้ครับ ก็ค่อยๆดัน ระวังมันฉีกขาดนะครับ ก็จะทำให้ ระบบกันน้ำนั้นมีปัญหาได้นะครับ ไม่ยากครับ ถอดไม่ยาก วิธีการเอาลูกปืนออกก็แค่ใช้ เหล็กที่ไม่มีคมอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แมะเข้าไปแบบนี้ครับ แมะเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ค่อยเคาะเบาๆ เคาะเบาๆรอบๆนะครับ ก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดาย เวลาใส่ก็ ไม่ยาก ผมเอาลูกปืนตัวในเนี่ยไปแช่ช่องฟิตไว้ก่อน นะครับ ส่วนไอ้จานนอกเนี่ยเอาตากแดดไว้เงี้ยนะแดดอ่อนๆเนี่ยครับ แดดไม่แรงมาก ไอ้ตัวนี้ไปแช่ช่องฟิตไว้ แล้วก็ทาจาระบีรอบๆตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาวางกดลงไปมันก็จะเข้าไปประมาณเกือบครึ่งแล้ว เราค่อยเคาะเบาๆนะครับ เวลาเคาะก็ หาอะไรรองผ้ารองนะครับ ตรงจุดที่เราเคาะก็คือจุดตรงเนี้ย เพื่อไม่ให้มันเกินรองบริเวณนี้นะครับ เพื่อให้มันพอดี ก็ได้ละไม่ยาก Begode Extreme เนาะ ทำเองดีกว่านะครับเนี่ยเพราะว่าถ้าส่งไปให้ช่างที่ร้านเนี่ย เนื่องจากว่าลูกค้าเยอะหรือเวลาน้อยหรือหนึ่งก็คือเขาไม่ใช่ของเขานะ ก็เราก็คาดหวังว่าร้านจะมาตรฐานสูง กว่าเรา แต่กับเราเป็นช่างเนี่ยจบช่างมานะครับ เรามาดูแล้วพิจารณาดูเอ้ยมัน งัดเป็นรอยแบบเนี้ยเราเปิดมาดูแล้วเสียความรู้สึก และที่สำคัญก็คือบอกเปลี่ยนให้เราแล้วเปลี่ยนแค่ข้างเดียว อีกข้างไม่เปลี่ยนพอกลับมา มันก็ดังเหมือนเดิม เนื่องจากว่าน้ำเข้า ดังเหมือนเดิม เขาบอกกันน้ำแต่ก็ต้องระวังนะเมื่อก่อนเนี่ยตอนมาใหม่ๆเนี่ย เขาบอกว่ากันน้ำ ผมก็เชื่อ เพื่อนๆไม่กล้าลุยนะเขาจะยกข้ามกันผมลุยกันน้ำนี่ บอกกันน้ำเขาโฆษณาว่ากันน้ำมีบลูทูธนี่แหละสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจ เอากันน้ำแต่ก็ยอมรับว่าในส่วนของบอร์ดนะบอร์ดด้านบนเนี่ยมีซีลยาง แต่เราก็ต้องระวังด้วยรู้สึกว่าขากลับที่ใส่มาเนี่ยยางพับอีกต่างหากซีลไม่เรียบร้อย ก็เพราะฉะนั้นเวลาเราประกอบเองใส่เองเนี่ย ถ้าไม่มีความรู้ด้านช่างเนาะก็ถามเพื่อนที่เป็นช่างแล้วเขาสามารถทำได้เชื่อว่าในกลุ่มมีเนาะอย่างเมืองกาญเนี่ย ก็มีหลายๆท่านทำได้นะครับทำเองนะครับ นอกจากว่าพวกบอร์ดพวกอะไรเนี่ยยังถ้าอยู่ในประกันก็ส่งไปเคลมกับร้านอันนั้นเปลี่ยนไม่ยากแต่ว่ารายละเอียดพวก mechanic อะไรพวกเนี้ย เนี่ยครับน่าเสียดายเป็นรอยเลยนะ รอยเนี่ยรอยทำเอง ร้านทำแต่ดูนี่ ผมทำ ไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีรอยงัดเลยครับเพราะผมไม่ได้งัด นะแล้วก็ไอ้ขอบตัวเนี้ยความจริงก็แค่ดึงออกไม่ยากนะครับเนื่องจากว่า ตรงในตรงเนี้ยในแกนของมอเตอร์ครับจะมียางอีกเส้นเล็กๆอีกเส้นหนึ่งเป็นซีลกันไว้ เขาก็งัดจนล้อผมเป็นรอย ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็นำความรู้มาแชร์กันสำหรับใครที่ใช้ Begode Extreme นะล้อเดียวไฟฟ้า Extreme หรือ EX30 พวกนี้มันเป็นมอเตอร์รุ่นเดียวกันก็ใช้ ลูกปืนเบอร์เดียวกันคือ6012นี่เห็นไหมฮะ6012 RS นะหรือรุ่นอื่นๆผมว่าน่าจะส่วนใหญ่จะใช้ลูกปืนรุ่นนี้แหละนะครับถ้าแกนเป็น60มิลหรือ6เซน แกนตรงนี้นะ6เซน6012 12ก็คือ แนวนี้นะ ตรงนี้คือ 1.8 นะครับ อันนี้คือ 1.2 มิล นะครับก็ ไม่ยากเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสงสัยจะเปลี่ยนยังไงปรึกษายังไงก็ ลองทักทายเข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ปรึกษากันได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาสำหรับท่านที่ เล่นล้อเดียวไฟฟ้าแล้วลูกปืนน้ำเข้านะครับมีเสียงดังเป็นเรื่องปกตินะก่อนเราจะใส่กลับนะครับเราก็ทำความสะอาดนะครับเช็ดตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ทากาวปะเก็นตัวนี้บางๆ นะครับก็ แหลมเนาะใช้แล้วก็อยู่กับเราอีกนานเนื่องจากว่ามันแพงนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลรักษา จึงมีความจำเป็นอย่างมากนะครับที่ต้องดูแลอย่าง พิถีพิถันนะบางทีหลายๆคนไว้ใจอย่างโชว์รูมเหมือนกันร้านเหมือนกันเราคิดว่าเขาจะทำดี แต่บางทีเขาก็ไม่ได้สนใจนะเพราะไม่ใช่ล้อเขาเขาขายแล้ว เรายิ่งถ้าล้อเราพัง ซื้อใหม่เขาก็ขายล้อได้อีก อันนี้ก็เป็นธรรมดาเนาะเราไม่ว่ากันนะเป็นเรื่องของธุรกิจ แต่ก็บอกตรงว่าเสียความรู้สึกแต่ว่า มีหลายเจ้าที่ผมทราบมาจากเพื่อนนะดูแลดี มีหลายเจ้าที่ดูแลดีมีบางเจ้านะ ที่ดูแลแล้ว ไม่ใส่ใจน้อยไปนิดนึงนะผมว่าใส่ใจน้อยไปนิดนึงเขาก็ไม่อยากเสียฐานลูกค้าหรอกผมว่านะ แต่ก็เคสที่ผมเจอนี่ผมเสียความรู้สึกแล้วที่สำคัญคือเขาจำลูกค้าไม่ได้ จำลูกค้าไม่ได้ขนาดใช้เฟซทักนะเขาก็น่าจะจำได้แล้วเราก็น่ามีประวัติในการแชทกับเราอะไรเงี้ย แต่หรือเขาจะลบหรือเขาไม่เก็บประวัติลูกค้าก็ไม่รู้แต่ผมเห็นมีอีกเจ้าหนึ่งเก็บประวัติลูกค้า มีอะไรใหม่ทักทายมาตลอดพี่เป็นยังไงเอาอะไรไหม บางทีเงินไม่ทันจ่ายนะส่งของให้ก่อนด้วยนะ ค่ายประมาณตัว G ตัวอะไรเงี้ยค่ายที่มีชื่อว่าตัว G อะไรเงี้ยนำหน้านะ อันนั้นนะ เพื่อนผมใช้บริการอยู่แล้วดีมาก ดีมากนะ ก็ลองดูชื่อแก๊ปอะครับชื่อแก๊ปมีคนบอกว่าดีมากนะครับบริการดีแล้วก็ส่งของให้ก่อน เงินคุยกันทีหลังได้ซื้อล้อกันประจำอะไรอย่างเงี้ยนะก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าผมมีตังหรือว่ามีความ passion เนี่ยที่จะไปเล่นที่มันไกลกว่านี้หรือเล่นมากกว่านี้ก็อาจจะไปเป็นลูกค้าเนาะไปเป็นลูกค้าตรงนั้นแต่ตัวนี้ สำหรับเพื่อนๆที่มีมาแล้วก็ เปลี่ยนเองไม่ยาก เปลี่ยนเองไม่ยากนะแนะนำไปแล้วนะครับ6012ไปซื้อได้เลยตามร้านอะไหล่ยนต์ทั่วไปราคาไม่แพงถ้าของญี่ปุ่นก็ประมาณ400บาทของจีนก็อยู่ประมาณ100กว่าบาท200บาท ของไทยก็200กว่าบาทนะครับก็ไปซื้อได้เนี่ยเพื่อนๆดู ความจริงเขาเคาะตัวเนี้ยเพื่อจะเอาฝาจานเมื่อกี้ออก แต่ดูฮะเขาเคาะเป็นรอย เขาน่าจะใช้บล็อกครับวางแล้วก็เคาะ นะครับซึ่ง ความจริงแล้วผมเอาฝั่งนี้ออกด้วยเห็นไหมฮะ ผมไม่ได้เคาะเลย ผมแค่ดึงขึ้นเฉยๆมันก็หลุด นะครับแล้วตรงนี้มียางซีลยางกันน้ำอยู่เส้นหนึ่งเส้นเล็กๆตรงนี้ ก็ถ้าเราแกะออกมาแล้วไปหาซื้อได้ตามร้านอะไหล่ยนต์นะครับ ไม่แพงนะแต่ถ้าสั่งจากร้านก็แพง เรื่องปกตินะเราไม่ว่ากันนะครับเรื่องธุรกิจค้าเวลาเปิดมาแล้วพวกเราก็ต้องระวังในเรื่องของสายไฟพวกนี้ด้วยนะครับในพวกนี้คือ ชุดจ่ายไฟให้กับขดลวดนะครับอีกฝั่งก็จะเป็น Hall sensor Hall sensor ตัวนี้ก็จะมี5เส้นนะครับ เป็นการบอกให้ บอร์ดควบคุมทราบนะครับว่าถึงตำแหน่งของ ล้อตำแหน่งของมอเตอร์นะครับว่าอยู่ตรงจุดไหน นะครับ ก็จะบอกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกมอเตอร์ brushless ของพวกเครื่องบินนะ เขาก็จะใช้ back EMF นะเขาจะพันทีละ2ชุด พันคอยทีละ2ชุดนะครับอีชุดที่ไม่ใช่ไม่ได้จ่ายไฟเนี่ยก็จะมี back EMF ย้อนกลับไปที่บอร์ดควบคุมก็จะรู้ว่า ตอนนี้การหมุนเป็นยังไงแต่ว่าตัวเนี้ยพันทีละ3นะ1 1 2 3เห็นไหม มาปุ๊บ1 2 3กลับไปนี่1 2 3กลับไป1 2 3กลับไป ทีละ3คอย นะครับแล้วก็แม่เหล็กตัวเนี้ยเขาจะวางไม่ให้จะวางมากกว่าคอยตัวนี้สมมุติคอยตัวนี้มี10แม่เหล็กตัวนี้ก็ต้องมี11 12อะไรเงี้ยเพื่อให้เยื้องกันนะครับมันก็จะผลัก ให้ล้อนี้หมุนเพราะนั้นส่วนนี้เป็นสายไฟที่เข้ามาจ่ายต้องระมัดระวังนะอันนี้ผมบัดกี ขั้วต่อของ ปลั๊กมอเตอร์ออกนะครับเพื่อจะเอาจานออกผมส่งไปร้านเนี่ยเขาไม่ได้บัดกีออก เขาก็เลยเอาจานออกไม่ได้ จานออกไม่ได้เพราะว่าสายไฟมันติดอยู่ในรูเนี่ย รูซีลกันน้ำมันรูแค่นี้ครับ ปลั๊ก3ตัวแล้วก็ ปลั๊ก Hall sensor ตัวนี้ตัวหนึ่งมันไม่สามารถดึงรูออกรูยางซีลตัวนี้ได้นะครับต้องบัดกรีออกแล้วก็ค่อยๆดึงสายออกก็ถึงจะเอาออกได้อีตัวนี้ดีนะรุ่นนี้ดีเป็นรุ่นที่ใช้ป้องกันน้ำเข้าได้ดีนะครับ แล้วก็ชุดชาร์จไฟจะอยู่ด้านล่าง ไอ้ตัวนี้ตัววัดไฟนะ ชุดนี้เป็นขั้ว สำหรับแบตเตอรี่นะครับแต่ละตัวเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะครับผมไม่รู้ว่าไปที่คนอื่นทำเขาทำยังไงแต่ว่าเราเนี่ย เวลาเราทำนะครับ เราจะระมัดระวังแกะน็อตแต่ละตัว เราจะต้องล็อกเข้าที่ไว้ก่อนนะครับกันมันบิดไปบิดมานะ ดูรอยเนี่ยผมดูรอยตัวเนี้ยดูว่าเขา ใส่มาไม่เรียบร้อยนะครับก็ระมัดระวังแล้วก็พวกนี้นะครับ ขณะที่ถอดแบตออกแล้วแล้วก็กดเปิดสวิตช์นะครับเพื่อให้ไฟออกจาก C พวกนี้เป็นตัวเก็บประจุนะครับ จะทำให้มีไฟอยู่แต่นี้ว่าถ้าเราไม่เปิดกดปุ่ม power ขณะที่ถอดพวกนี้ออกแล้วนะเราไม่กดปุ่ม power เพื่อล้างไฟนะครับเอาไขควงหรือนิ้วเข้าไปจิ้มเนี่ยไฟฟ้าสถิต ก็จะทำให้อุปกรณ์พวก IC พวกนี้นะครับ พวก IC พวก MOSFET อะไรพวกนี้เสียหายได้นะครับโดยเฉพาะ IC บางตัวที่เป็น IC เล็กๆควบคุมเล็กๆนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็ถอดปลั๊กมอเตอร์ออกทีละเส้นนะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่ม power มันก็จะทำให้การ discharge ไฟออกจาก C พวกนี้ออกหมดนะครับ ก็น่าจะมีคำแนะนำอยู่แค่นี้มั้ง นะครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยน ล้อนะครับส่วนนี้เป็นระบบหล่อลื่นของแกนตัวนี้ เนื่องจากว่ามันเป็นลิงก์นะครับ โช้คมันจะยุบจากตัวนี้ใช่ไหมส่วนตัวนี้ก็เป็นแค่แกนประคองเฉยๆแล้วตัวนี้เขาใส่ กาไฟเป็นวงแหวนกาไฟทั้งบนทั้งล่างนะถ้าน้ำเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ผงกาไฟ แข็งแล้วมันก็จะไม่ลื่นเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องแห้งเพราะบางทีเนี่ยสมมุติถ้าเราขี่ล้อเล่นแล้วเราไปผ่านน้ำอะไรมั่งจะเริ่มรู้สึกว่า ไม่ค่อยยุบ เนื่องจากตรงนี้มันไม่ลื่นเพราะฉะนั้นความแห้งเท่านั้นนะครับทำให้ผงกาไฟ มันลื่นแกน balance หรือแกนพยุงตัวนี้นะครับทำให้มันลื่นได้เพราะฉะนั้น มีวงแหวนมีขายนะ ร้านก็ราคาหนึ่งแต่ว่าในเน็ตใน Lazada Shopee ก็มีเหมือนกันลองดูถ้าขนาดมันเท่ากันผมยังไม่เคยสั่งนะ ยังไม่เคยสั่งครับผมยังแน่นอยู่นะครับแล้วยังไม่คลอนแต่บางเพื่อนๆบางท่านนี่คลอนละนะครับก็ลองดูแล้วกันนะ ก็ เอาละพูดเยอะเดี๋ยว เข้าร้านไม่ได้ <laughs> อุ้ย เห็นชื่อร้านเหรอ ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนขอโทษขอโทษเดี๋ยวไปเซ็นเซอร์อีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเคครับใครที่สงสัยนะวิธีการเปลี่ยนยังไงก็ ทักทายเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามานะ แล้วก็ เราพร้อมให้คำแนะนำเนาะหรือไม่ก็มาติดตามนะครับทาง กลุ่มเพจ Facebook กลุ่ม ล้อเดียวกาญจนบุรีนะ EUC ล้อเดียวไฟฟ้ากาญจนบุรีนะครับเข้ามาทักทายมาถามได้วิธีการเปลี่ยนลูกปืนล้อ หรือ การแก้ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของล้อเดียวไฟฟ้านะครับก็ ยินดีให้คำปรึกษานะก็เอา จะบอกจะแนะนำได้เท่าที่ตัวเองมีความรู้แล้วกันเนาะ ก็ ใครสนใจจะเล่นล้อเดียวนะครับอยู่ในพื้นที่กาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรี ก็ทักทายเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ พวกเราก็มีเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านที่เล่นอยู่นะครับแล้วก็พร้อมให้คำแนะนำนะครับพร้อมให้คำแนะนำ กับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะให้กับเพื่อนๆที่สนใจจะเล่นล้อเดียว กำลังดูอยู่มันมีร่องรอย นะครับว่ามันโดนอะไรมาบ้างนะครับ คือของของเรานะราคาเกือบแสนเงี้ยเราก็ต้อง ห่วงใยอะครับทนุถนอมถึงแม้เราเล่นโหดๆก็จริง ลุยนู่นนี่นั่นก็จริงแต่ว่าเราก็จะถนอมของเราตลอดนะครับเราดูเหมือนลุยแต่ความจริงคือเราถนอม นะครับแต่ว่า ให้คนอื่นจับหรือให้ช่าง ที่เขาดูแลดูเนี่ยบางทีเขาก็ ไม่ค่อยสนใจใส่ใจเพราะว่าหนึ่งก็คือไม่ใช่ของเขา นะครับแล้วสองก็คืองานเขาเยอะมาก ผมเคยไปอยู่งานเขาเยอะมากนะครับ แล้วก็บางครั้งผมเสียใจอยู่อีกนิดนึงก็คือเวลาเขารับปากอะไรแล้วเขามักจะลืม เนื่องจากลูกค้าเยอะ เนี่ยอย่างลำโพงบลูทูธเขาบอกเขาอัปเกรดแล้วมีนะ แต่พอถามไปจริงเขาก็เงียบแล้วเขาบอกเขาจะอัปเกรดให้วันนี้ก็ยังไม่ได้อัปเกรดให้นะครับโชคดีที่ว่า อัพโชคทันนะไม่แน่ใจว่าคนหลังๆนี่จะได้อัพไหม นะครับแต่ลำโพงบลูทูธเนี่ยเขาบอกมีอัปเกรดให้ด้วยสำหรับล็อตแรก ซึ่งผมเป็นตัวแรกๆในประเทศไทยนะ5ตัวแรก1ใน5ตัวแรกของประเทศไทย เขาบอกเขาจะอัพให้ป่านนี้ก็เนี่ยครับยังตัวเดิมซึ่งตอนที่ผมตัดสินใจซื้อนะผมบอกว่ามองว่า1คือมันกันน้ำ2ก็คือมันลุย กำลังมอเตอร์มันได้มันเท่ากับ EX30 คือผมชอบขี่ทางลุยป่านะทางเทรล ก็เลยตัวนี้แหละตัวจบของเราแล้วอะไรเงี้ยตัวกลางๆไปได้ไกลระดับ50 โลขึ้นไปถึง100 โลนะก็เรียกว่ากลางๆเพราะก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ตัวเล็กอย่าง S18 เนี่ยมันเล็กไปสำหรับผมนะ ไประยะหนึ่งเพื่อนๆยังแบตเหลืออีกครึ่งหนึ่งผมหมดแล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาตัวนี้แล้วมันมีลำโพงบลูทูธ โอ้ครบเลยอะไรเงี้ยโอ้จะเต็ม แต่เอามาจริงๆแล้วลำโพงบลูทูธรับสัญญาณแย่มากนะ แค่เอาไว้บนกระเป๋าหน้าอกเนี่ยมาถึงข้างหลังเนี่ยมันก็ฟอดแฟดฟอดแฟดแล้ว เห็นเพื่อนๆเล่นกันก็คือแบบไม่ต้องมีลำโพงบลูทูธหรอกไปซื้อลำโพงบลูทูธ ยี่ห้อดีๆเอามาพกติดเอวอย่างนั้นเสียงดีกว่าและเพราะกว่าแรงกว่า ตอนแรกเราก็คิดว่าอ๋อมันมีลำโพงในตัวแบบนี้ก็สะดวกดีอะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างนั้นนะ แต่ความจริงแล้ว ไม่ใช่เสียงไม่ดีส่วนใหญ่ผมจะเล่นลำโพงดีๆนะนุ่นอย่างลำโพงบลูทูธผมมี Marshall ตัวนู้นก็ 20,000 กว่าบาทนะครับ Marshall ตัวนู้น นะครับเพราะนั้นก็เลยตัวนี้ก็เลยขี้เหร่มากสัญญาณก็ไม่ดีหลุดง่ายนะครับสัญญาณไม่ดีหลุดง่ายก็ใครที่ ตัดสินใจก็มีตัวใหม่ๆมาแล้วเนาะตัวนี้น่าจะ หมดแล้วไม่น่าจะไม่ทำตลาดแล้ว เหมือนจะดีเหมือนจะแรงช่วงแรกๆนะแต่ก็ไม่ปังนะไม่เหมือนค่าย V นะครับเจ้าของห้างมีตัว G นำหน้านะอันนั้น ดีฮะเพื่อนผมตัวนี้ก็เปลี่ยนไปเข้าค่ายนั้นกันหมดละ นะครับถึกอึดทนบริการดี เจ้าของคุยดี นะครับ แล้วก็ใจถึงนะครับเรียกว่าเป็นเพื่อนๆเรียกว่าเพื่อนๆเอาเข้าใจสมาชิกนะครับเมื่อให้ใจกับสมาชิกให้ใจกับลูกค้า ลูกค้าก็ให้ใจนะครับลูกค้าก็ให้ใจแต่ตัวเนี้ย ก็คือผมชอบมันเพราะว่าหนึ่งก็คือมันเป็นยี่ห้อแรกๆนะครับที่สร้างล้อเดียวขึ้นมาแล้วก็ มีความเรียกว่าบุญเก่าของเขาแล้วกันก็มีความเชื่อความศรัทธาอะไรเงี้ย แต่พอเอาเขาจริงๆปัญหาเยอะนะครับปัญหาเยอะนะครับ มีปัญหาเยอะมากนะครับส่วน ค่าย V เจ้าของชื่อ G เนี่ยนะครับ เพื่อนผมว่ามาก็ไม่ค่อยมีปัญหามีปัญหาเขาส่งไป บางทีของส่งของมาก่อนส่งมาให้เปลี่ยนได้เลยนี่ผมเคลมนะต้องเอากลับไปเปลี่ยนนะเอาของเก่าไปด้วยเอาของเก่ากลับเอาของใหม่มาให้เรา ซึ่งเราก็ไม่มั่นใจว่าไอ้ของใหม่เนี่ยมันจะโอเคไหมเราคิดว่าถ้าของใหม่ไม่โอเคเราเปลี่ยนกลับเป็นของเก่าได้ไหมเขาก็กลับไปแล้วแต่ค่าย V อ่ะเจ้าของชื่อ G เนี่ย เขาส่งมาให้เลยของเก่ามึงก็เก็บไว้ ไม่รู้จะกลับมาเก็บไปทำไมอีกอะไรเงี้ยซึ่งผู้บริโภคก็มีโอกาสที่จะแบบแหม กูกลับเปลี่ยนกลับไปเป็นอันเดิมได้เปลี่ยนอันใหม่ได้อันเดิมได้มีตัวเลือกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมเนาะสำหรับล้อเดียวไฟฟ้าก็ติดตามกิจกรรมได้ทางกลุ่ม Facebook กลุ่มสาธารณะนะกลุ่ม Facebook สาธารณะ EUC กาญจนบุรีหรือล้อเดียวไฟฟ้ากาญจนบุรีก็ ลองพิมพ์เข้ามาแล้วก็เข้าไปเป็น สมาชิกในกลุ่มไปพูดคุยกันใครที่สนใจจะเล่นไอ้พวกนี้เป็นพื้นฐานนะครับพื้นฐานกับพวกจักรยานไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าใช้แบบนี้หมดเลยเป็นมอเตอร์ brushless แบบนี้หมดเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นพวกนั้นก็เนี่ยฮะวิธีการซ่อมแซมดูแลก็สามารถทำได้แต่ว่าล้อเดียวไฟฟ้าเนี่ยมันแตกต่างจากจักรยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็ตรงที่ มันมี balance balance นะครับก็คือ gyro auto gyro นะครับ balance ให้ตัวเนี้ยมันตั้งตรงสมมุติถ้าเราเอนไปด้านหน้าเอนไปด้านหน้าปุ๊บเนี่ยล้อที่รีบหมุนไปข้างหน้าเพื่อรักษา balance ตัวเครื่องไม่ให้ล้ม ถ้าเราเอนมาด้านหลังล้อก็จะหมุนมาด้านหลังหรือขณะที่มันหมุนหน้าอยู่มันก็จะชะลอความเร็วลงเพื่อเป็นการเบรก นอกจากเบรกแล้วมันก็จะทำให้เราไม่ล้มไปด้านหลังนั่นเองนะครับอันนี้คือหลักการก็มีวงจร balance เพิ่มขึ้นมาเท่านั้นแหละนะครับในการจ่ายไฟนะครับก็จะจ่ายตามวงจรควบคุมตัวนั้นนะครับโดยมี Hall sensor Hall sensor ตัวนี้ เนี่ยสำคัญมากนะระวังนะเวลาเราถอดเนี่ย ต้องระวังไม่ให้สายมันหลุดมันขาดนะครับถ้ามันขาดระบบควบคุม ตำแหน่งมอเตอร์ว่าอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ยมันก็จะไม่รู้นะครับพอมันไม่รู้ปุ๊บ มันก็จะไม่ balance นะครับหรืออาจจะมีอาการแปลกๆนะวงจรควบคุมก็จะเกิดการผิดพลาดได้นะครับ นี่ดูผมซื้อ fast charge มาด้วยโอ้โห 6,000 นอนอยู่ไม่ได้ใช้ อีตอนจะซื้อนี่เราคิดว่าเราจะได้ใช้ แต่เอาเข้าจริงๆไม่ได้ใช้แล้วก็ใส่สะพายกระเป๋าไปหลายงานแล้วหนัก ตอนหลังมาก็เลยไม่สะพาย ใครสนใจอยากได้ก็ทักทายมานะ ต้องบอกว่าข้อเสียของมันก็คือ ทำงานยากนิดนึง บางทีถ้าโวลต์ต่ำไป กระแส ปรับไม่ได้พอดีเนี่ยมันก็ไม่ชาร์จมันก็ไม่ทำงาน มันต้องมีจุดหนึ่งก็คือต้องเพิ่มโวลต์ขึ้นมา ให้เกินกว่า ตัวแบตเตอรี่ นะครับ ถ้าต่ำไปเนี่ยมันไม่ชาร์จมันไม่ปล่อยกระแสมันไม่ทำงานเลย นะครับ ก็ ใครสนใจก็เอานะเดี๋ยวปล่อยอยู่ปล่อยถูกๆซื้อมา 6,000 กว่าปล่อยสัก 4-5,000 แล้วกัน ขาดทุนแล้วไม่ได้ใช้เลยเนี่ยเคยทดลองชาร์จตั้งแต่เอามาครั้งเดียว ทดลองชาร์จครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ชาร์จอีกเลย ใครสนใจก็เอานะ fast charge มีทุกรุ่นนะชาร์จได้ทุกรุ่นเลยชาร์จได้ EX30 ได้Extreme ตัวนี้ได้ชาร์จได้ยันรุ่นเก่าๆเพราะว่ามีหัวให้มีหัวตั้งแต่4 pin 2 pin 3 pin 4 pin 6 pin 8 pin กี่ pin มันก็ไม่รู้แหละ <coughs> ให้มาครบ มีครบมีครบใครสนใจก็ทักได้ โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกลุ่มเพจ Facebook ของเราด้วยนะครับกลุ่ม EUC กาญจนบุรีหรือล้อเดียวไฟฟ้ากาญจนบุรี เดี๋ยวจะเอามาประกอบแล้วนะครับอาจจะถ่ายรูปเป็นระยะระยะให้ดูนะครับว่า ประกอบแล้วเป็นยังไงนะครับ